ทำ
ที่ใดมาน้ำเฮา
แซ่บบ่
พี่น้อง
เจ็บ
ตัดเยอะ
แซ่บหลายบ่
หาตัดเยอะอยู่พุ่นน่ะตัดไปแล้วยกขึ้นน้อยโอนต้นด้วย
แซ่บคักอยู่ลูก
เอาเฮ้ยนะเพื่อได้ก็สั่น
อือหืออ่าแซ่บคักแซ่บคักอือหือ
ของแซ่บ
เอาเออกินแต่น้ำ
จะน้ำ
มันกินแต่ไหนมันเออมันดูดกินน้ำ
ป้ากล่องมาเตรียมถุง
เนาะ
อืมมันจะคล้องมาสั่น
เดี๋ยวจะออกใหม่ก็จะ
เรียกเหลวเพชรมานี่
กระช่างของเขาเนี่ยไอโฟนเขาเดียวก็ฮ้อน
คือไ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 อพ่นบ่ได้
คือไอ้แป๊บก็ได้
นี่ซัมซุงนี่ มาตรฐานนี่
เอ๊ะ
แซ่บหลาย
ว่าอันเจ็บเลยเจ็บเจ็บเจ็บตาตะมือพุ่นน่ะตะมือที่แรกคุณพุ่นหอมนั่นถุงย้าย
อืมอ๋อไม่แย่นหวานเพิ่นว่าเอาไม่แย่เอง
เพชรมาแล้วเอาไปเอาไปแบ่งเพชรกินด้วยไป
ไปขั้นสมให้กระลำ
เออ มาทางมาซอนี่แม่เนาะ
โอ้
ไอ้ลูกกู
กู
หนูติละ
ลูกกูบ่
โอ้ยหนูจะไหนจะมาตัวใหญ่
ลูกกูนะ
หนูแลนตัดหนาก้อนติลูก
กูเดียวว่า
โอ้ย หนูแลนตัด
ป้าขนาดลมยังนั่งพอเพียบเนาะ
เจ้าขึ้นมาหาขาแมววะนี่
บ่มีแมงสาวนี่
ที่โอ้ย
สาวสาวสองแปลงคนได้ขายอยู่ได้ขายมาตลอด
มันเป็นเด้มันเป็นน้ำอากาศอีกเด้
มันเป็นช่วง
ไปไปไป
ช่วงก้อนเนี่ยได้มาไต่ตลอดเป็นอันซุ้มขาย
ดูดู
เอาแก้ว
หมด
ดูดู
ใจของเขา
เออดูดูดู
ดูดู
ดูดูทวนกัน
เออดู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 
นู่นแปลงคุณ
ว้าว
เออมาดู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 
ไม่ดูแล้ว